พูดถึงการซ้อมฟุตบอลหน่อยกีฬาสีเป็นยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
รู้สึกว่าปีนี้ผมฟิตมากครับ
อ่า
ฟิตมากเพราะว่า ก็กองละครหรือว่างานอะไรเงี้ยก็มีระยะห่างทำให้แบบว่าผมรู้สึกว่าได้กลับออกมา ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นสัปดาห์นึงเนี่ยผมมีเวลาเมื่อก่อนแค่วันเดียวเดี๋ยวนี้สัก3-4 วันได้ผมมีเวลาวิ่งมีเวลาจ็อกมีเวลาแบบเยอะมากๆรู้สึกว่าตัวเองกลับมาฟิต
ตอนนี้ว่างเยอะไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วใช่ไหม
เราเล่นในส่วนไหนคะกองหน้ากองหลังหรือว่าแบ็ค
ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
ผมได้หมดเลยฮะ
เลือกหรือยัง
แต่ส่วนใหญ่พี่ๆเขาชอบจับผมยืนแถวหน้า
อ่า
ใช่
เราเตรียมยิงเลยไหมคะแถวหน้า
ถ้าอยู่หน้าก็ต้องเตรียมยิงแล้ว
เอ
แต่ตัวเองชอบเป็นคนแบบชอบเล่นกองกลางอะไรแบบนี้ใช่ชอบ
อ
ตัวจ่าย
ปั้นเกมคุมจังหวะเกมอะไรแบบนี้
ตั้งเป้าไว้กี่ประตูคะ
ตั้งเป้าไว้กี่ประตูหรอ คนหนึ่งก่อนละกันฮะ แล้วก็จุดโทษด้วยหนึ่ง
ก็เป็น
เพราะว่าปีที่แล้วยิงจุดโทษไม่เข้ารู้สึก
เฟลเหรอ
เฟลมากนิดหน่อยนะแต่แบบว่าสนุกสนานฮะ ใช่ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากแค่แบบว่ารู้สึกว่าแบบ ง่ายๆอ่ะทำไมยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคู่ต่อสู้ใครเป็นที่น่ากังวลที่สุดครับผม
น่ากังวลสุดก็น่าจะเป็น
มีใครน่ากังวลไหม
กัปตันทีมกับรองกัปตันเขาเลยฮะพี่เกรซกับกัฟ
เออ
เตะบอลเก่งทั้งคู่ใช่ก็น่ากังวลฮะ
แล้วเราจะมีอะไรไปงัดกับเขาไหม
ผมมีพี่โป๊ปครับ พี่โป๊ปเตะบอลเก่งมาก
อ่า
แล้วตอนนี้พี่โป๊ปเนี่ย ฟิตเต็มร้อยแล้วหายแล้วด้วยเห็นล่าสุดนี้ไปซ้อมไม่รู้ว่าวันนี้ผม ไปซ้อมจะเจอพี่โป๊ปหรือเปล่า
เก้าของเก้าสัญญาช่องอยู่เยอะไหมครับ
ผมเหรอเยอะพอสมควรนะผมเซ็นมาประมาณแบบว่าตั้งแต่เริ่มเล่นคุณชาย
เออ
จนตอนนี้คุณชายจบมาประมาณหนึ่งแล้วรวมระยะเวลาการถ่ายน่าจะประมาณ33เกือบ4ได้คงเหลืออีกเยอะอยู่ฮะเยอะพอสมควรอาจจะเท่าตัวหนึ่งเลยใช่
เห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้ต่อสัญญาอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเป็น
ใช่ใช่ใจหายเหมือนกันบางคนผมก็ แบบเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเวลาตอนได้เจออะไรเงี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่า ผมก็เข้ามาไม่ได้นานเนาะแล้วหลายๆคนที่เพิ่งหมดสัญญาไปอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่ผมไปฝากเนื้อกับฝากตัวกับเขาอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แบบว่าฝากให้เขาดูแลเป็นแบบพี่เลี้ยงให้หน่อยอะไรเงี้ยในช่องก็รู้สึกใจหายเหมือนกันฮะ
เขาไปซะแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาไปซะแล้วแล้วล่าสุดอย่างน้องชายผมเองไอ้เจ้าเทพ
เออเออ เออ
แต่อันนี้ก็ผมก็ได้คุยกับน้องมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็ ผมรู้สึก ก็เคารพในการตัดสินใจของน้องก็เอาจริงผมคุยกับน้องเนี่ยไม่ค่อยได้คุยเรื่องรายละเอียดงานไม่เคยคุยเรื่องสัญญาไม่เคยคุย เรื่องอะไรพวกนี้เลยส่วนใหญ่เวลาเราเจอกันเนี่ยเราคุยกันเนี่ย ก็คุยตามภาษาผู้ชายจะชวนกันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นล่าสุดผมตั้งกลุ่มฟุตบอลมา
เออ
ผมก็ชวนน้องมาเตะ ใช่ชวนน้องๆทุกคนในจุฑาเทพมาเตะอะไรเงี้ยก็ไม่เคยคุยเรื่องพวกนั้นเลยแต่พอเห็นผลการตัดสินใจมันออกมาเป็นอย่างนั้นก็ ก็ จะตาม support น้องฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องมาเตะบอลชวนเอาน้องมาเตะบอลด้วย แล้วก็เดี๋ยวละครเวทีของน้องผมก็จะไปแสดงความดีใจด้วย
มันเลยทำให้แบบว่าหลายคนมองว่าหรือว่าชุดดวงใจทั้งหมดรอบเนี้ยจะล่มหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ย
โชว์เหรอฮะ
ดวงใจดวงใจเทวพงศ์
ใจดวงใจเทวพงษ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ทีมดวงใจเทวพงศ์อะไรเงี้ย
อ๋อไม่เลยฮะ คือ พวกผมอาจจะมีกลุ่มกันแบบว่ากลุ่มแบบไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยน้องๆที่เคยถ่ายละครด้วยกันเรื่องนี้ก็จะมีแบบว่า ก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ความสนิทสนมกัน
ไม่แยกกันไปไหนแน่นอนครับ
แต่ความสนิทสนมในกลุ่มกันยังพูดคุยทักทายกันเหมือนเดิม
ทักทายฮะ นอกเวลางานเราก็นัดเจอกันตลอดอย่างชวนผมเนี่ยชวนน้องเทศมาเตะบอลด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนแล้วผมรู้สึก ผมคุยกับน้องบ่อยอ่ะ ผมรู้สึกน้องมันเป็นคนที่เวลาคุยด้วยแล้วแบบ น้องเป็นคนเก่ง เก่งเกินอายุมากๆมีความฝันของตัวเองเยอะมากๆแล้วก็มีแบบว่าแนวทางในการทำงานของตัวเองที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนนะ ผมว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่ไหนผมรู้สึกว่าผมจะตามไปให้กำลังใจมันฝากพี่ๆด้วย
แต่ว่าเราก็ยืนยันเนาะว่าแบบ
ครับ
กลุ่มไม่ล่ม
กลุ่มไม่ล่มชุดยังแบบทีมงานก็
ไม่ฮะไม่
ไม่ล่ม
ยัง
ฮะไม่ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ
เพราะมันก็จะมีข่าวมาอย่างของไมกี้กับยาดาเขาก็เหมือน
ใช่ เหมือนบ้านทีมเขาก็ประกาศปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปัญหาบ้านครับ
อ๋อ
เรารู้เรื่องอะไรของเขาบ้าง
ผมว่าบางทีมันไม่รู้เลยครับผมไม่เคยแทบไม่เคยคุยกับ กลุ่มน้องๆแบบว่าน้องๆฝั่งไมกี้กับน้องยาดาเลยแบบว่าเรื่องอะไรพวกนี้แบบว่าเวลาเราเจอกันเราก็จะมีโอกาสเจอกันแบบพูดคุยกันน้อยมากๆอย่างกับ น้องไมกี้ได้เจอบ่อยน้องยาดาก็อาจจะมีได้เจอบ้างแต่เป็นอีเวนต์แบบสั้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็หาโอกาสรวมตัวกันยากนิดนึงครับอาจจะได้เจอแบบบางทีแบบ มีซ้อมโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจว่าได้เจอกับน้องๆที่แบบร่วมงานกันมาเลย
น้องบอล อย่างเราอาจจะได้เห็นอะไรมากขึ้นในงานประเพณีนี้เนาะ
ครับเดี๋ยววันที่ 16 นี้ผมมีซ้อมเดี๋ยวรู้กันฮะเราจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ๆได้บ้าง
อะไรใครยังไงบ้าง
หรือว่าจะรอดูวันนั้นเลยว่าจะเป็นการรวมตัวกันกลับมาอีกครั้ง
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะฝากด้วยครับ
ติดตามกันดีกว่าเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ